สวัสดีครับผม วันนี้ทุกท่านอยู่กับ NJ Story ในช่วงของการรีวิวอีกแล้วครับท่าน ต้องบอกเลยว่ากระแสตอบรับของ Boss Baby กับกาฟิลดีมาก วันนี้มาลุ้นกันว่าเราจะรีวิว ถังป๊อปคอร์นตัวไหน แต่จริงๆแล้วทุกท่านก็เห็นอยู่แล้วใช่ไหมครับ ที่หน้าคลิปโอเคมาดูกัน วันนี้เราสั่งผ่าน Line Man ได้รับส่วนลดด้วย ราคาทั้งหมดของวันนี้อยู่ที่ 460 บาท ได้รับส่วนลด 100 บาท ก็เหลือ 360 บาทเท่านั้น มาดูสิ่งแรกที่ขาดไม่ได้เลยครับ ป๊อปคอร์น to go อันนี้แบบสองรสชาติเนาะเค็มกับชีสวันนี้เขาไม่ได้ติดสติกเกอร์มาให้นะครับก็แกะได้เลย ปกติเขาจะติดสติกเกอร์มาให้นะแบบว่าจะได้รู้ว่ามันยังไม่ถูกแกะ มีความรู้สึกว่าปริมาณมันน้อยลงนะ เนี่ยปกติมันจะเต็มเต็มถุงอันนี้เหมือนถุงมันไม่ค่อยเต็มชอบคน ใช่ มันไม่เต็มจริงด้วยปกติมันจะล้นเข้ามาเลย โอเค อย่างแรกชิมละ อร่อยมากๆเลยนะครับทุกคน อย่างที่สองน้ำครับผม น้ำมาแล้วครับ วันนี้ได้น้ำมา2 แก้ว เป็นน้ำอะไรครับตากล้อง
เป๊ปซี่มั้ง
มันคือน้ำอ๋อสำหรับน้ำเขาปิดอันนี้มาให้ด้วยนะ ไอ้รูอะครับ เห็นรูไหมมันไม่มีรูนะเขาปิดสติ๊กเกอร์ไว้ เห็นไหมฮะ เห็นเนาะโอเค อ่ะแกะสติ๊กเกอร์ออกมาเน่รูอยู่นี่จิ้มกินน้ำก่อน ดีจริงเลยครับ มันคือน้ำชามะนาวนั่นเอง โอเค ทุกท่านถึงเวลาทุกท่านรอคอยนะครับผม มันคือถังป๊อปคอร์นแบบนี้ครับ ทำดำดำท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 ำเด้อ เห็นไหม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  โอเค น้ำหนักพอสมควรนะอันนี้บอกเลยว่าเป็นถังป๊อปคอร์นที่หนักที่สุดตั้งแต่เคยรีวิวมา อ่ะอย่างแรกเลยดูถุงก่อน Ghostbusters Afterlife นะครับผม ฮะ แล้วก็เป็น TM 2021 CP2 All Light นะครับ Major Cineplex Exclusive Collection อีกแล้วครับท่าน Exclusive Collection เป็นพลาสติกคอนเทนเนอร์ดูข้างหลังเห็นไหมฮะ พลาสติกคอนเทนเนอร์นะครับ มาถึงเวลาที่เราต้องแกะแล้วครับผม อีกนิดนึง นี่ดูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ Created by Sabirin นะครับ The new color of product promotion เป็นโปรโมชั่นสีใหม่ด้วย ดีจังเลย มา เดี๋ยวเราแกะสวยๆนะ แกะสวยๆทำไงถึงแกะสวยๆดีกรรไกรอยู่ไหนเนี่ย กรรไกร อะไร เดี๋ยวเราจะแกะข้างบนนะครับ ถุงมันจะได้ มีความเสียหายน้อยที่สุดนะครับทำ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 ครับ โอเค ได้แล้วครับผมถุงไม่มีความเสียหายนะครับ เผื่อเราจะเอาไว้แจกแฟนคลับในอนาคตหรือเปล่าครับตากล้อง
ไม่แจก
ไม่แจกเหรอ โอ้ยเผื่อแฟนคลับอยากได้ มาแล้ว อ่ะมาดูกัน ดูกันใกล้ๆดูกันใกล้ๆนี่เป็นมือนะครับมี3นิ้วข้างละ3นิ้วมีนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางแล้วก็นิ้วก้อยไม่มีนิ้วนางหรือจริงมันคือนิ้วนางแต่มันไม่มีนิ้วนางอ่ะนี่นิ้วกลางแน่นอนนี่นิ้วชี้แน่นอน เนาะเป็นสีขาวนะครับสัมผัสเนี่ยเนื้อดีมาก มันจะไม่ดังก้องก้องอ่ะ เห็นไหมมันจะดังทึบๆอ่ะเป็นพลาสติกแบบเต็มๆอ่ะพลาสติกคอนเทนเนอร์ มันจะไม่ก้องก้องอ่ะข้างหลังก้องก้องก้อง แล้วก็ขอบสีแดงเนี่ยครับมีตุ่มด้วยมีตุ่มมาดูตุ่ม เห็นตุ่มไหม เห็นตุ่มไหมฮะเห็นตุ่มไหมเห็นไหมเห็นไหม ตรงนี้มีถลอกหน่อยหนึ่งเป็นถลอกเป็นสีอ่ะเอาเป็นสีของเขาไม่ได้ถลอกนะครับเป็นสีเขาเป็นสีแดงแล้วก็แบบเป็นแบบเนี่ยเห็นไหมลายเป็นขาวๆนิดนึงนะครับ โอเค หน้าตาของผีดู ไม่ค่อยน่ากลัวมากดูน่ารักเป็น โอ้ Ghostbuster นะเป็นหนังดังเลยล่ะอ๋อข้างล่างนี้มีเขียนอะไรไว้ด้วย มาดูกันดูใกล้ๆเห็นที่เขียนข้างล่างไหมครับ Ghostbusters Afterlife นะฮะ Product Name Plastic Container สรุปคือมันไม่ได้ชื่อถังป๊อปคอร์นนะทุกคน มันชื่อ Plastic Container Product Name มาไปซาบิลินซาบิลินซาบิลิน เดี๋ยวเรามาดูรีวิวด้านหลังกัน นี่สามารถตั้งได้นะครับ เพราะว่าฐานเขาเนี่ยจะเป็นเรียบๆแบบนี้ ก็สามารถที่จะตั้งแบบนี้ได้นะ แข็งแรงน้ำหนักเยอะ น้ำหนักประมาณเกือบกิโลฮะประมาณเกือบหนักจริงนะ ตอนที่พี่ไลน์แมนมาส่งพี่ไลน์แมนต้องอุ้มมาอย่างเงี้ยแล้วก็ขับมา ไม่สามารถใส่เข้าไปในกระเป๋าของไลน์แมนได้สงสารพี่เขาเหมือนกัน แล้วก็ปกติเนี่ยไอตัว ถังป๊อปคอร์นของเมเจอร์ถ้าสั่งผ่านไลน์แมนฮะเขาจะใส่ถุงพลาสไอถุงกระดาษ ไม่ใส่ถุงกระดาษที่ใบใหญ่กว่านี้ถ้าจำได้ดูบอสเนาะจะเอาขึ้นมาได้เลย แต่ปรากฏว่าอันเนี้ยใส่ถุงกระดาษมาไม่ได้เพราะตัวมันใหญ่มากๆถึงว่าราคามันแพงมาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลัง ปกติด้านหลังเนี่ยของถังป๊อปคอร์นเนี่ยจะมีที่หยอดคล้ายๆกับรูไว้หยอดเหรียญได้ แต่อันนี้หยอดเหรียญไม่ได้เดี๋ยวเราเปิดดูข้างใน ข้างในโล่งๆนะครับไม่ได้มีลวดลายอะไรพิเศษไม่เหมือนตัวกาฟิลเปิดมาจะมีแถบดำเป็นจุดดำของกาฟิลแต่อันเนี้ยเป็นขาวเรียบเลยแล้วก็ เปิดปิดได้สะดวกเปิดปิดได้สะดวกนี่เปิดปุ๊บ ตั้งแป๊บปิดได้แข็งแรงแน่นหนาตรงนี้มีรอยต่อน่าจะเป็นแบบหางผีอะใช่ไหมมันคือหางผีนะครับเนี่ยมีรอยต่ออย่างนี้เหมือนเป็นอีกชิ้นหนึ่งประกอบเข้ามา ก็โดยรวมเราว่าโอเค น้ำหนักดีพลาสติกดีรูปร่างดู น่ารักไหมตากล้อง
น่ารัก
น่ารักไหมคะ
น่ารัก
ชอบไหมคะ
ชอบ
จริงเหรอโอเคก็รูปร่างสวยให้คะแนนรูปร่างก่อนตรงเนี้ยหน้าตาแบบเนี้ย10คะแนนเต็ม10ให้กี่คะแนนดี
ให้10
ให้10แต่กล้องชอบมากเลยครับแล้วสำหรับพลาสติกนะคุณภาพของชิ้นงานนะครับผมให้อยู่ที่9คะแนนเลยนะ คือเนี่ยรอบๆมันน่ะแข็งมากมันเป็นพลาสติกตันๆนะฮะแต่ว่าไอ้ด้านหลังของขอบแดงเนี่ยมันเป็นกองมันก้องๆหน่อยแต่ตรงเนี้ยแข็งนะแข็งแข็งแข็งแล้วก็น้ำหนักใช้ได้ให้เต็ม9เลยไม่หักอะไรเลยความสวยงามก็ตากล้องให้ไปแล้ว10นะครับ โอเคสรุปโดยรวมถ้าสมมุติสั่งผ่าน LINE MAN อยู่ที่460 บาทวันนี้ได้ส่วนลดมา100 บาทก็เหลืออยู่360 บาทสั่งมาใช้เวลาประมาณ15 นาที พี่ LINE MAN ก็มาส่งถึงที่ก็เป็นอีกหนึ่งคอลเลกชันของเรานะครับทางป๊อปคอร์น Ghostbusters จริงๆนะต้องเล่าให้ฟังก่อนถ้าแบบอยากได้แบบเทพๆเลยนะอยากได้แบบให้มันเรืองแสงได้ตอนกลางคืนอ่ะ เนาะใช่ไหมตากล้องแบบไอตัวขาวอ่ะแล้วเหมือนแคสเปอร์อ่ะแต่มันไม่ใช่คนละเรื่องนะไอ้นั่นมันหนังเรื่องแคสเปอร์อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่อยากให้ตัวแบบปิดไฟแล้วตัวมันเรืองแสงได้เพิ่มราคาอีกนิดนึงแล้วเปลี่ยนวัสดุเนี่ยถือว่าแจ๋วเลยก็ตรงนี้ก็ ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ถ้าสมมติทุกท่านชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดติดตามเรากดกระดิ่งด้วยฮะกดกระดิ่งเยอะๆกริ๊ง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 ที่สำคัญครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันไม่แน่นะครับคลิปหน้า NJ Story ตากล้องอาจจะมีอะไรแจกก็ได้ใช่ไหมครับตากล้องมีอะไรจะแจกไหมครับคลิปหน้า
ไม่รู้ดูก่อน
ตากล้องบอกว่าดูก่อนนะครับผมเนี่ยถ้าสมมุติถูกใจคอมเมนต์ไหนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีออกมานะจะแจกครับแจกส่วนลด LINE MAN ของเดือนธันวา ดีไหมทุกคน ดีไม่ดี ดีไหมครับตากล้อง
ดี
ดีใช่ไหมแต่ขอคิดก่อนนะยังไม่รับปากนะขอคิดก่อนว่ารูปแบบการแจกหรือว่ากิจกรรมของ NJ Story กับรีวิวถังป๊อปคอร์นจะเป็นหน้าตาแบบไหนเพราะว่าที่สำคัญตอนนี้เมเจอร์ยังไม่เข้าครับเขายังไม่สปอนเซอร์เรานะเราได้แต่รีวิวให้เขานะฮะก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Ghostbuster ถังป๊อปคอร์น Ghostbuster สำหรับวันนี้สิทธินันท์วิทอง NJ Story สวัสดีทุกท่านครับผมบ๊ายบาย